โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Lukus Matin เช่นเดิมนะ อ่ะวันนี้อยู่ที่หน้าเกม สตีไบโคเวอร์นำโชคนะ ผมอ่านถูกป่ะ ถูกแล้วมั้ง Clover Lady นะครับผม ของค่าย PG อ่ะไปดูลักษณะการจ่ายตังอะไรวะ ตารางการจ่ายกันแล้วกัน ประมาณนี้ อ่ะ ซื้อได้นะ3หมุน3 scatter นะ หมุนฟรี ซื้อได้ไหนดูราคาซื้อซิโอเคราคา พอเย้ายวน พอเย้ายวนเลยวะ อ๋อผมเข้าใจแล้ว เกมนี้นะมันจะจับกลุ่มไหลลงมานะ แล้วก็เหมือนแบบ สุ่มมาให้อีกประมาณนี้นะครับผม เปลี่ยนเป็น K ยังไง ถ้ามันมาทั้งช่องอะเพื่อน อ้าว อ๋อ เปลี่ยนเป็น A อ๋อ แพงขึ้นเหรอ อ๋อ อ๋อเลยวะ อ่ะ เพราะว่าผมจะได้ scatter ป่ะ ผมไม่อยากซื้อเหมือนกันนะ ขออนุญาตเพิ่มเป็นที่เบ็ดดี้ล้านเพื่อความหวือหวาในการดูนะ เพื่อยอดวิว เพื่อคนดู ลุย เกมค่อนข้างน่ารักนะเพื่อน ไม่แย่ มา ลุย ไม้แรก อย่าคาดหวังนะเพื่อน ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง 3 scatter นะ หมุนฟรี 15 หมุนนะ อ้าวมันคุณอะไรไปมั้ยอะไรอะเพื่อน <laughs> เอาแห้งนะ ผมไม่ได้อะไรเลยนะ ผมไม่ได้เฮียอะไรเลยเปล่ามันเนี่ย อึ๊บ เป็น A เป็นแพงนะ ของแพง โอ้โห ได้20 โอ้โห จะบ้า ผมท้อเลย เอา เอาเปลี่ยนอะไรแพง เปลี่ยน คูณ3 โอเค อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันจะเปลี่ยนให้เรานะเพื่อน เปลี่ยนให้มันแพงขึ้นหรือเปล่า อยู่นั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวคูณอะไร ประมาณนี้ คูณ5โอเค อีก8หมุนเพื่อน อยากได้เยอะๆ ได้ตัวเยอะๆได้ปะ ผมขอตัวเยอะๆได้ไหม ยังไงมันก็เปลี่ยนให้เราอยู่แล้ว ผมขอตัวมาเยอะๆก่อนได้ไหม เอา คุณน่ะ ยิ้มมาคุณยิ้ม โอเค ไม่แย่ ผมยังตามทุนอยู่นะ ทุนผมเมื่อไหร่นะ 1,500 เมื่อกี้ โอ้ย ขาดอีกเยอะเลยว่ะเพื่อน ขาดอีกเยอะเลยว่ะเมื่อกี้ อ้าวตัวผู้หญิงไม่ได้เหรอ ต้องกี่ตัวเมื่อกี้6ตัวต้อง7ตัวเพื่อน7ตัว8ตัวหรือเปล่า7ตัว มันไม่คูณให้นะ เขาน่าจะสุ่มนะ มานี้ก็ตระเบียดขาดทุน 1,000 บาท ไม่เป็นไร ไปกันต่อได้ มา2ทำไมไม่มา3เลยล่ะพี่ เต็มแถว25 บาท ขออนุญาตเพิ่มเป็นเบ็ด30นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอ้า แค่นี้ เพราะว่าถ้าผมซื้อที่2มัน เอาเลย มีตังค์อยู่ 15 หมุนครับผม เริ่มมันเลยไม้สุดท้ายของเราเปิดสุดท้าย มีคูณ20ด้วยนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เจอเลยนะ คูณ20นะเมื่อกี้ เจอแต่คูณ2คูณ5นะ เคด้วยมาก่อน เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนใหม่แค่นี้30 โอ้จะบ้า เคด้วยมาอีกแล้ว คูณเท่าไหร่48เฮ้ย อ๋อ มันเปลี่ยนคูณได้นะ คูณ18เมื่อกี้ บางทีมันก็ไม่คูณให้เรานะ 9หมุนเพื่อน เคมาตลอดเลย คูณ20 300 บาทเมื่อกี้ โอ้โห เปิดนี้ก็ยับอีกเหรอ ผมจะบ้า คูณ3นะ เอาโอ้ย มาเต็ม มาเต็มดอก น่าจะคูณเยอะๆได้ปะ คูณ11เปิดนี้ 1,320 นะ เราเพิ่งได้ทุนคืนนะเพื่อน <laughs> เอาอีก4เพื่อน มันต้องมาเยอะๆว่ะ ตัวมันต้องเยอะๆหน่อยนะ ถึงจะคุ้มเรานะ อีก2อ่ะ อีกสุดท้ายครับผม แหม มันให้เราแค่นี้ ขาดทุนอยู่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับผม ถือว่ามันให้เราอยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ